สวัสดีค่ะ ดิฉันดรณัฐิกา ลิ้มเฉลิม วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านสัมผัสกับการปฏิวัติการศึกษา ที่เกิดจากความมุ่งมั่นอันแกร่งกล้า จากหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธา สู่ผลงานที่สั่นสะเทือนวงการศึกษา ตลอด หนึ่ง ปี แปด เดือน นครปฐมเขตหนึ่งได้สร้างปาฏิหาริย์ด้วย ยี่สิบเอ็ด ผลงานนวัตกรรม และการก้าวสู่การเป็น SESAO แห่งแรกของประเทศไทย จากความท้าทายที่ประจักษ์ เด็กอ่านไม่ออก ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การสอนขาดแรงจูงใจ เราได้หันมาสู่วิสัยทัศน์อันเฉียบคม ห้า เปลี่ยน เปลี่ยนระบบความปลอดภัยสู่ความเป็นอัจฉริยะ เปลี่ยนความเหลื่อมล้ำสู่ความเท่าเทียม เปลี่ยนการสอนแบบเดิมสู่นวัตกรรมการเรียนรู้ เปลี่ยนระบบการบริหารด้วยพลังแห่งเทคโนโลยี และเปลี่ยนคุณภาพผู้เรียนให้เติบโตอย่างรอบด้าน ด้วยความทุ่มเทอันไม่มีขอบเขต ด้วยพลังแห่งศรัทธา เราได้ปฏิรูปการศึกษาด้วย ยี่สิบเอ็ด ผลงานนวัตกรรม ตั้งแต่ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ โครงการ Learn to Earn การสอนแบบสเต็ม คลินิก พี เอ การนิเทศ สาม พลัส และอีกมากมายที่ครอบคลุมทุกมิติการศึกษา จากการระดมพลังบุคลากรและภูมิปัญญา ไม่หยุดนิ่ง ไม่รู้จักท้อ และนี่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ SESAO หรือ Smart Educational Service Area Office ระบบอัจฉริยะสองส่วนหลัก แซม การบริหารจัดการอัจฉริยะด้วย Data Analytics และ Real Time Dashboard เอส ที แอล การเรียนการสอนอัจฉริยะด้วย เอ ไอ Learning Analytics Digital Portfolio สิบหก แพลตฟอร์มล้ำสมัย ที่เราพัฒนาด้วยมือ มูลค่าเทียบเท่า สี่ร้อย ล้านบาท ผลแห่งความศรัทธาอันแรงกล้า สะท้อนความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เด็กอ่านออกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ทักษะดิจิทัลของนักเรียนพุ่งสูงขึ้น ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ความเชี่ยวชาญของครูเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุด การมีส่วนร่วมของชุมชนเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปัญญาประดิษฐ์และปัญญามนุษย์ผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ นี่คือพลังแห่งศรัทธาที่เปลี่ยนแปลงฝันให้เป็นจริง เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความรักในการศึกษา อนาคตเริ่มต้นที่นี่ ที่นครปฐมเขตหนึ่ง
นครปฐมอยู่นครแห่งการเรียนดีมีความสุข ทุกที่ทุกเวลา หากเป็นนำพาจะภารกิจสำคัญ